เอาละครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Find the
Find the
Dog
Dog
Ghost นะครับผม มา
ครับผม
หาเรื่องไฟฟ้ากันครับ เฮ้ย เฮ้ย นายเป็นใครเนี่ย
อุ้ยคน
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มัน skin ฉันนี่
ไหนไหน
เดี๋ยว แล้วทำไมฉันมาเป็นคนนี้ได้เนี่ย ฮะ
ไหน
ทำไมฉันเป็นคนนี้
เอ้า my god
แล้ว แล้วเธอเป็นใครเนี่ย เธอมาใช้ skin ของเราได้ไงเนี่ย
ไม่อย่ามายุ่งกับฉัน
<laughs> โอเคครับผม เอ่อ ตอนนี้ผมใช้เอ่ออัดหน้าจอของในโทรศัพท์อยู่ ผมให้น้องผมเล่นในโทรศัพท์นะ ส่วนผมก็มาเล่นใน พี ซี แทน ผมจะพาน้องผมมาหา เอ่อ หาหมาวันเนี้ย เอาง่ายๆคือนั่นแหละ ไม่เอาพูดเฉพาะคือหาสุนัข โอเค ไป
เจอตัวหนึ่งแล้ว
ตัวแรกตัวแรกก็อยู่ตรงนี้
เราเก็บไปแล้ว
ตัวแรกมันก็จะชื่อว่าอะไรเนี่ย มันไม่มีชื่อบอก เอาทำไมเก็บไม่ได้ นี่ตากล้องตามมาเร็ว
ตามมาตามมา
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
ไหนไหนไหน
You can check the dog codex for
น้องหมาสุดแสนอาภัพ
อะไรเนี่ย
เก็บเลยนะ
ไม่เก็บไม่ได้
ทำไมหนูเก็บไม่ได้อ่ะ
เอออ๋อเก็บได้แหละ
เก็บได้แล้ว
เดี๋ยวพูดให้ฟัง คือมันอัดเลยเจอ มันอัดไม่ได้ คือคอมผมมันแหลกเกินไปไงมันเลยอัดไม่ได้ คอมผมกาก
คุณเก็บไปยังอ่ะอันเนี้ย
อันนี้ให้อีกอันหนึ่ง ชื่ออะไรเนี่ย อ่า
ทำไมหนูเก็บไม่ได้อ่ะ
เก็บแล้ว นี่ไง
ก็ตามมาแล้วเนี่ย
นี่นี่ นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ตากล้อง เก็บดิ ตากล้อง นี่
เก็บไปแล้ว
ตัวอะไรอะ
เออไม่รู้อะ
Liquid Doggo
ไหนอ่ะโอ้เก็บไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนไฟเดอะมาร์เกอร์เลยนะ นี่นี่นี่ตัวนี้ตากล้อง ตากล้องมาเก็บตัวนี้
ตัวใหญ่ใช่ไหม
เออ
เห็นได้เลยได้แล้ว
ดอกไม้ ดอกไม้ นี่นี่ Flower Doggo แน่นอน ชื่อ ใช่ไหม
flower flower ไปดอกไม้ใช่ไหม
นี่ไง Flower Doggo
เดี๋ยวรอ
ตากล้อง ตากล้อง ตากล้อง
มันไม่เก็บให้อ่ะ
เก็บแล้วเนี่ย ตากล้องดูมั่งดิ โอ้ตากล้องนี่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 ด้วย
นี่แล้วก็นี่
นี่ชื่อว่าอะไร
เก็บไปแล้ว
ทำไมดูวุ่นวายจังวะมันนะ อ้าว เอาเก็บแล้วเรียวลิสิก
เฮ้ยข้างบนมี
ตากล้อง ตากล้องหลุมหลุมหลุมตากล้องลงหลุม ตากล้องมานี่มีหลุมอยู่ เออ เล่นให้เป็นตัว อ้าว
เอามันโยไม่เผื่อมันมี
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมไม่แหลกอะ โอเค
อุ้ย
มาแล้ว
ขึ้นมาบนนี้ได้ด้วย
ตากล้อง ตากล้อง
ขึ้นมาบนนี้
ตากล้อง ตากล้องลงมา ลงมา
<laughs>
นี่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 
เออน้องหมา
นี่ชื่ออะไร
หนาวเหรอ มันชื่ออะไรไม่รู้
ชื่อว่า Snow Doggo นี่มีอะไรไหมไม้มีอะไรไหมตากล้องอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ข้างบนนี่ อยู่ไหนอะเอาไปไหนแล้วอะ
Try tap E before the code
หนูต้องหาความ
ให้ slash E เหรอ
ยักไง
จะได้เวนด็อกโก
อุ้ยกระโดดได้ด้วย
โอ้ไว้ก่อน
อุ้ย
เฮ้ยมันมีน้ำแข็งด้วยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ไหนอะ
ตะกล้องอยู่นี่ตะกล้อง
มาอยู่ตรงไฟก่อนได้ไหม
ตะกล้องอยู่ข้างหลัง
อ้อยอยู่นี่
ตะกล้องหิมะหิมะ หิมะหิมะนี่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 
ขอใช้ชิปล็อกหน่อยนะ นี่
ของเจ้าไม่ได้เรียกชิปล็อก ของเจ้าของเจ้าเรียกล็อกเฉยพอ
ล็อกชิป
ล็อกเฉยพอ
ชิปล็อก ล็อกล็อก
ตะกล้องจำไว้ด้วยนะ อันนี้นี่นี่มันตะกล้องมันนี่ก่อน มางี้
เดี๋ยว
มางี้
ก็อยู่ไหนจุดเริ่มต้น
เฮ้ย เล่นให้เป็นหน่อยดินี่นี่ เออจำมานี่นี่จำไว้จำไว้
มานี่มานี่มานี่
ตรงนี้มีหกขีดตรงนี้มีหกขีด
ไหนหกหก
ถ้าอะไรนะหนึ่งหก ห้าเก้าสี่สองป่ะสี่สองสาม ต้องใส่รหัสตรงไหน เดี๋ยวตะกล้องจำไว้ก่อนนะ เฮ้ยมันอยู่พื้นที่หิมะมันต้องใส่หิมะนะตะกล้องมานี่มานี่ โอ้โหลืมปิดเสียงเพลงโธ่ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ มีอะไรด้วยแต่มันเก็บไม่ได้ ตะกล้องขึ้นไป
จะไปถึง
ขึ้นไป ขึ้นไปดิ เอ้ยอ้าว ทำไมไม่มีวิ่งเร็วถ้ามีวิ่งเร็วมันจะง่ายนะ
ถ้าคุณกระโดดอ่ะเพีย ยังไม่ต้องกระโดดเลย
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
แล้วอุ๊ย
เฮ้ย
เดี๋ยว ทำไมหนูตัวอยู่
อ้าวทำไมตะกล้องเป็นตัวงั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตะกล้องขึ้นมาบนบ้านขึ้นมาบนหลังคา
ตรงไหนอะ
นี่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 ขึ้นมาขึ้นมา
ตรงทะเลเหรอ
ทำไมเจ้าเป็นนูไปล่ะ
ไม่รู้
นี่ตะกล้องมีที่โดดตะกล้องโดดได้เปล่า
ไหน
ผมตกแล้วตะกล้อง เฮ้ยถังขยะล็อกอยู่
เอ๊ะ ทำไมต้องกดอ่ะ
ทับ
อุ้ยนี่ไงที่จาน
E N Encanto Encanto Encanto
นี่คุณที่จานที่จาน จานมาที่จานตรงที่อยู่ยืนอยู่
โอ้ เฮ้ย
จาน
อ๋อมีหลายรหัส เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเก็บอะไรได้
จานนี่ไงที่จาน
เฮ้ยแต่มองอัด
ไหนอะ
กดตรงหญ้าเห็นตรงหญ้าป่ะเนี่ยกดตรงนี้ เนี่ยมีปุ่มอยู่ ได้แล้วเอากล้องได้แล้ว
ได้แล้วใช่ปะ
เฮ้ยได้ซัสซี่ด็อกโก
ทำไมมันไม่มีรูไม่มีหลืบไม่มีอะไรเลย
ซัสซี่ด็อกโกกับคุกกี้ ได้ โฟติ้งด็อกโก
แล้วไปตังไหนอ๋อ
ต้องได้ด็อกโกนี่ไม่ไง ตะกล้องขึ้นไปบนกระโดดไปชั้นหนึ่งแล้วขึ้นไปบนต้นไม้อ่ะ
นี่ไง
เออแล้วกระโดดไปเอา
เผื่อ
ได้ไหม
ได้ เฮ้ย
โอ้
ก็คุณน่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ไม่มีเลยใช่ไหม
ทำไมตามซอกตามหลืบไม่มีเลยอะ
โอเคได้แล้ว โอเคผมกลับมาอยู่ในหน้าจอคอมต่อแล้ว
คุณ
ไม่ใช่คอมดิ
อุ้ยมีอันนี้ขึ้นแล้วอะ
เออกลับที่เดิมตากล้องมานี่ตากล้องมานี่
เดี๋ยวกำลังไป ขอเวลาสักห้านาที
เฮ้ยมีที่วาร์ปเลยเหรอ ดูสับสนหน่อยอะเฮ้ยว่าใครเล่นอันไหนเล่นไหน ตากล้องโดดตรงนี้ได้ปะ
ไหนไหนไหน ไม่รู้เหมือนกันอุตาย มันนี้เลย
ตากล้องมีหมาซ่อนอยู่ตรงนี้ ตากล้องลงมาข้างล่างก่อน เนี่ย
นี่
เออลงไปนี่มางี้นี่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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มานี่มานี่มานี่
อันนั้นเราเก็บกันไปแล้ว
มานี่มานี่บอกให้มานี่
อ๋อ
นี่นี่นี่เห็นข้างล่างไหม
เห็นแล้วลงไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรอยู่
เดี๋ยวนะ
อ๋อไม่มีอะไรเข้าไป อ้าว โอ้
แค่นี้
ให้พิมพ์ทับ e หลังจากได้โค้ดแล้ว
เราได้ชิป
อ๋อ โอ้ยนี่เป็นปุ่มเนื้อนี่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 
ฮะ
เก็บนี่เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้มันมีอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะเห็นอะไรตรงนี้ปะเก็บกดเก็บ Let's go ไป
เสียงน่ากลัวมาก
เฮ้ยเครฟเฟอร์ถ้ำ กด E ไปเลยจ้า เราวาร์ปเลยเดี๋ยว ไม่ไอพวกหาเล่มต้องมีพวกนี้ด้วยเนี่ยซิคง secret อะไรหนาก็ไม่รู้ แก้มาจนเบื่อแล้วเนี่ย เฮ้ยอ้า เฮ้ยเจอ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  เรียบร้อย เวทด็อกโก
คุณคุณเข้าไปที่แสงเลเซอร์ตีแต่คุณจะตายนะแต่คุณจะได้น้องหมามา ฉันพูดจริงๆอุ้ยทำไมในนี้มีอะไรด้วยแต่ขึ้นไม่ได้อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าขึ้นตรงไหน
แต่กล้องโคตรมืด ให้มาหาเลยเนี่ย
จะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะ
เฮ้ยเจอน้องหมา
ไหน
นี่
อุ้ยน้องหมาน้องหมาน้องหมาตายแล้ว
น้องหมาอะไรไม่รู้ น้องหมาอะไรอะ
น้องหมาอะไรอะ
ชื่ออะไรอะ
หนูได้ไปยังอะ ไปแล้ว
ชื่อว่า Ghost Doggo
เอารอด้วย
ออกไปข้างนอกจบคลิปกันดีกว่าปะ
ไม่เอา
ไปแล้ว โอเคครับ วันนี้เราก็ได้มาพอสมควรแล้ว
สมควรเลยเหลือตั้งเยอะ
และเราก็จะไม่หามันอีกแล้ว <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม ไปละ
ต่อต่อ
เดี๋ยวความวุ่นวายนี่มาต่อแน่นอนไม่ต้องห่วง
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
See you.